ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวการเตรียมตัวสอบ Hsk4 ของโบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โบเนี่ยมีพัฒนาการทางภาษาจีนเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะ โดย ต้องบอกก่อนว่าโบเนี่ยไม่ได้เรียนจบทางด้านคณะศิลปศาสตร์ หรือว่าแบบ มนุษยศาสตร์ใดๆที่เกี่ยวกับภาษานะคะ โบจบจากคณะวิศวกรรมนะคะ ซึ่ง <laughs> ก็เวลาทำงานเนี่ยก็ทำงานด้านวิศวะเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการใช้ภาษาจีนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันต้องเกิดจากความแบบพยายามแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองล้วนๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือ mindset ในการเรียนภาษานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้สึกว่ามันยาก แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สนุกกับมัน อันนี้แหละคืออุปสรรคที่คุณจะต้องจัดการมันก่อนนะคะ ภาษามันไม่ได้ยากนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีมุมมองกับมันยังไงนะคะ เราพร้อมที่จะเรียนรู้มันหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ เข้าเรื่องนะคะ ก็วันนี้นะคะโบก็จะมาแนะนำช่อง YouTube นะคะ ที่โบติดตามนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราแบบได้คลุกคลีกับมันนะคะ โอเค มาเริ่มที่ช่องแรกกันเลยนะคะ ช่องนี้นะคะ ชื่อว่า amijan นะคะ คือ amijan light travel เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นสาวไต้หวันนะคะ ที่เขาจะพาเราไป ดูสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ ก็คือมีทั้งที่เที่ยวในไทยด้วยนะ ที่เขาพาไปนะคะ เราก็จะได้เห็นแบบมุมมองของชาวต่างชาตินะคะ ว่าเวลาที่เขามาเที่ยวที่บ้านเราอย่างเงี้ย เขาไปไหนการทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์ต่างๆที่น่าสนใจนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้คือคนจีนเขาเรียกแบบนี้นะ เขาเรียกชื่อนี้นะ เรียกสิ่งนี้ว่าอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ในคลิปอะค่ะ มีซับก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นตัวเต็ม ซึ่งคนที่เรียนจีนกลางตัวย่อเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาในการอ่านว่าแบบมันอ่านว่าอะไรนะคะ คือถ้าถามว่าเป็นอุปสรรคไหมนะคะ ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เหมือนเราฝึกฟังมากกว่านะคะ ก็คือถ้าเกิดเหมือนเราดูบ่อยๆอะค่ะ เราจะจับคำศัพท์ที่เขาพูดได้ว่าแบบว่า อ๋อ เขาพูดประโยคนี้เขาพูดในเวไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนซับเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ ว่า ให้เราแบบชัวร์ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรอะไรประมาณนี้ ว่าเราเนี่ยฟังถูกความหมายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ช่องที่2นะคะก็คือช่อง Everyday Chinese ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่โบชอบมากๆ แล้วก็เข้าไปดูบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปคอนเทนต์ที่แบบน่าสนใจมาก คือจะมีทั้งแบบเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ไวยากรณ์จีนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นแบบคอนเทนต์อื่นๆนะ อย่างเช่นแบบการแนะนำตัวภาษาจีน ต้องแบบใช้ประโยคยังไงนะคะ แล้วก็ คือมีเยอะมากๆเลยอะค่ะ คอนเทนต์เยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะก็ใครที่แบบ ชอบแล้วก็แบบว่าอยากรู้ความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนที่นอกเหนือจากในตำรานะคะ ช่องนี้ก็คือแบบดีมากๆ ไปกด follow ได้นะคะ ลักษณะการสอนนะคะจะเป็น bilingual ก็คือใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะ ก็คือเขาเป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนอาจารย์เหมือนครูเหมือนเราซื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่องต่อมานะคะ ช่องที่3ก็คือ Ambition นะคะ ช่องนี้นะคะก็คือเป็นคนจีนนะคะ ชื่อว่าแอนนะคะ ก็จะเป็นแนวเหมือนไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะคะของผู้หญิงนะ ก็มีแบบไปเที่ยวบ้าง รีวิวสินค้าบ้างนะคะ พวกเครื่องสำอางอะไรแบบนี้นะคะ ของใช้ต่างๆ เราก็จะได้แบบเหมือนฝึกฟังไปด้วย แล้วก็ดูคลิปเพลินๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราดูยูทูบเบอร์ไทยใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบแนวสาย beauty blogger อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ มาแบบรีวิวลดน้ำหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ใช้เป็นภาษาจีนกลางเลยนะคะ ฟังง่ายค่ะ แล้วก็พูดไม่ค่อยเร็วนะคะ สามารถ ฟังแล้วรู้เรื่องนะคะ ก็ลองไปติดตามดูนะคะ ต่อมานะคะช่องที่4นะคะ ก็คือช่องแกะจีน เป็นช่องที่โบเอาไว้สำหรับฟังคำศัพท์นะคะ ท่องศัพท์ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะรวบรวมเป็น flashcard เลยนะคะ ดีมากๆ คือใครอยากได้คำศัพท์แบบของระดับ HSK ไหนนะคะ ก็สามารถเลือกดูตามชื่อคลิปได้เลย แล้วก็ จะมีย่อยเป็นหลายๆชุดนะคะ เพราะว่าคำศัพท์มันเยอะ แล้วก็แบ่งฟังแบบอาทิตย์ละ1คลิปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ในนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยคำศัพท์นะคะ การออกเสียงคำแปลนะคะ แล้วก็เป็น ตัวอย่างประโยคนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น จีนกับภาษาไทยนะคะ ก็มันก็จะง่ายสำหรับคนที่แบบว่า อาจจะแบบ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถท่องคำศัพท์จากช่องนี้ได้นะคะ ก็ดีมากๆเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูแล้วก็ follow กันได้นะคะ ค่ะ ก็ช่องที่โบติดตามใน YouTube ที่เกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ4ช่องนะคะ เท่านี้ เพราะว่า อย่าง channel อื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ติดตามนะคะ ก็แบบอาจจะดูผ่านๆอะไรแบบนี้นะคะ บางคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจอะไรเงี้ย แต่ว่า4ช่องเนี้ยเป็น4ช่องที่โบรู้สึกว่าแบบ เขาทำคอนเทนต์ค่อนข้างดี แล้วก็ ด้วยสำเนียงการพูดกับแบบความเร็วในการพูดอะไรแบบนี้ค่ะมัน พอที่จะฟังแล้วเราเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยติดตามเขาเอาไว้นะคะทั้งหมด4ช่องค่ะสำหรับใครนะคะที่ อยาก ลองหาช่องสำหรับการติดตามนะคะก็ลองเอาของโบนะคะไปดูกันได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะมีช่อง YouTube เกี่ยวกับภาษาจีนที่ดีๆอยากแนะนำโบนะคะก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้จะได้เป็นการแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยนะคะว่า มีช่องไหนที่แบบยังเราอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะหรือโบไม่เคยเห็นนะก็จะได้ไปติดตามบ้างนะคะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ดูคลิปนะคะแล้วก็ ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบยังไงนะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหรืออยากให้โบทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มนะคะก็คอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โบด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ